โอเค วันนี้นะครับ อ่า พอดีประสบปัญหาอย่างหนึ่งคนที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด สิบสอง เข้าใจว่าน่าจะ สิบสอง ด้วยแหละ อ่า ลักษณะปัญหามันก็คืออยู่ดีๆ จอมันก็มืดลงใช่ไหม แต่มันไม่ได้มืดลงแบบดำปี๋หรือว่าเครื่องดับอะไรเงี้ย มันคือเครื่องมันยังทำงานอยู่ แต่จออยู่ดีๆมันดับลงไปเอง ทำให้เราไม่สามารถเลือกไอคอนอะไรได้ เอ่อ ที่ผมประสบปัญหาเนี่ยคือกำลังจะสแกนจ่ายเงิน อยู่ดีๆจอมันดับลงไป เราก็เลยมาหาในเน็ตนะครับ ทีนี้ผมก็พยายามจะแปลวิธีแก้จากในเน็ตเนี่ยเป็นลักษณะวิธีง่ายๆให้ทุกคนที่ติดตามผมนะครับ หรือว่าคนที่หาวิธีแก้อยู่ทำได้ง่ายๆนะ มาดูกันนะครับ โอเค ที่หน้าจอ iPhone เราก็เข้ามาใน Setting นะครับ ไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้ามา เข้ามาใน Setting เสร็จปุ๊บ เข้ามาที่ Display and Brightness นะครับ แล้วก็อันที่หนึ่งมีสองส่วนนะครับ อันที่หนึ่งเอาใน Appearance เนี่ย เอา Automatic ออก อย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองเอา True Tone ออกด้วย อ่า เพียงแค่นี้เขาก็จะบอกว่าปัญหาในการที่ iPhone ชอบปรับหน้าจอให้มืดองเองเนี่ย หายไปแล้ว มันก็จะไม่ปรับเองแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์หรือมีวิธีที่ง่ายกว่านี้มีอะไรมาแชร์กันพูดคุยกันได้ หวังว่าเป็นประโยชน์ขอบคุณมากครับ